สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เรามีรถราคาประหยัดมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชม ได้เลือกชมกันในทุกวันเลยค่ะ ถูกใจคันไหนติดต่อผู้ขายได้โดยตรงด้วยนะคะ เพราะทางเราเพียงแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ เราจะมีข้อมูลของรถพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ทุกท่าน เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปในแต่ละคลิปเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันไหนติดต่อเข้าโดยตรงได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Nissan Sunny นะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะซูเปอร์ซาลูนนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน สีสันตามอายุเลยนะคะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ แต่ราคาถูกๆนะคะ มาพร้อมกับความประหยัด พร้อมกับสภาพใช้งานที่สามารถขับขี่กันได้สบายค่ะ ภายในสวยสะอาดเกียร์ธรรมดานะคะ หัวเกียร์แต่งค่ะทุกท่าน รถสวยๆ ราคามิตรภาพคันนี้นะคะ เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ Nissan Sunny ปี 2000 เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยสะอาดดีๆเลยค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆ สนใจติดต่อ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปเพื่อนัดหมายเข้าชมตัวจริงทดลองขับ หรือต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถนะคะ ก็สามารถทักเข้าไปคุยได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ แอดมินก็ขอแนะนำให้เดินทางไปดูตัวรถไปทดลองขับ พร้อมกับตรวจสอบสมรรถนะของรถนะคะ สภาพของรถและเอกสารให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริง ทางเราแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ